สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง อันนี้เราเดินทางมาฮอดหน้างานได้สักพักหนึงแล้วครับพี่น้อง ก็กินข้าวกินน้ำก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมครับพี่น้อง นะครับ <coughs> รถบัสเฮาจอดอยู่ข้างนอกครับพี่น้องครับ งานเพิ่นก็ตรงที่เพิ่นประกาศนี่ครับ เดี๋ยว พาย่างชมครับพี่น้อง จะค่อนข้างจะไกล จากหน้างานพอสมควรครับ ได้หยังกินพอ เอ้ยแนวกินนี่แล้วแจ่ว ทีเด็ดครับ ผมย่านแล้วพอสมพัก <laughs> มื้อนั้นก็สมพักแหละเฮ็ดผมคิดว่า ครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับ มีการแข่งเรือนำด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ หลังน้ำนะครับ เป็นแข่งเรือด้านหลังครับ ทางอาจจะยากแน่จักหน่อยครับ กะอุปกรณ์ เครื่องดนตรี กะอาจจะไกลแน่จักหน่อยครับมื้อนี้แต่ว่า ผมก็ได้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่เพิ่นผู้ดูแลนะครับ ขอรถ เพิ่นมาขนครับ เพราะว่าถ้าขนไปนี่ก็ มีแต่ของหนักๆเลยครับพี่น้อง อุปกรณ์เครื่องดนตรีล้วนๆนะครับพี่น้อง นี่ครับ เดิน ลงมา
เพราะว่าตอนนี้ก็เวลา4 โมงเสร็จ เพราะว่ายังนักกีฬาแต่ละหมู่บ้าน ก็ยังไม่ได้แจ้งรายชื่อ เพราะว่าเราจะแข่งขันให้จบ สำหรับวันนี้ในโซนของตำบลอีเซของเรา
นี่ครับบรรยากาศ
นักกีฬาทุกหมู่
ตรงนี้จะเป็นสนามแข่งเรือของเพิ่นครับกำลังจะเริ่มเหมือนกันครับพี่น้อง
มาแจ้ง
ผมก็บ่มั่นใจว่าเส้นชัยอยู่ไสเส้นชัยน่าจะอยู่นี่แหละพี่น้องผมว่า นี่ครับไกลพอสมควรได้พี่น้อง200 เมตร
วันนี้บรรยากาศการแข่งขันก็ ทั้งวันนะครับทั้งวัน จนกว่าหมอลำสาวน้อยเพิ่งจะถึงห้างนะครับ เพื่อเล่นน้องเรียนเลย น้องเรียนกันต่อนะครับครับสวัสดีครับ ตอนนี้หมู่ที่3ส่งรายชื่อมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นท่าน วิชัยเรืองแสงหวังกับคนลุ่มน้ำใจว่องไว้
ทางยาง
ครับโอ้เจ้าถิ่น
ย่างไปหนีบ่ได้ครับพี่น้อง
รู้สึกคึกคักนะคึกคัก
โอ้ไกลพอสมควรเลยครับจาก
สำหรับหมู่ที่3
พื้นที่ทำการแสดงพอแสดงกันน่าจะอยู่ข้างหลังครับไกลพอสมควรเลยครับ
วันนี้ก็เป็นศึกชิงเจ้าลุ่มน้ำในส่วนของตำบลอีเซนะฮะ ส่วนพรุ่งนี้นะครับจะคัดเลือกแชมป์นะหรือว่ารองแชมป์ เข้า
ถือว่าไกลมากเลยครับพี่น้องถ้าเฮาย่างไป เพราะตรงนี้ก็จะเป็นทางหน้างานครับพูน ด้านหลังก็น่าจะเป็นฝั่งพุ่นนะครับพี่น้อง
ตำบลโดดรวมไปถึงภาคกลางเมืองจันทร์นะครับ
ถือว่าเอาเรื่องเลยครับ
เมืองหลวงกลางบึงบูผู้
เพราะว่าทางผู้จัดเพิ่นให้เฮาออกไปจอดข้างนอกครับ
สังเกตยังไงว่าเป็นหัวก็ต้องเกิดครับ ตอนนี้ ว่าตอนนี้
เพิ่นว่ารถ เฮามันจะลงตรงนี้บ่ได้ครับพื้นที่มันจะ
ท่าน
แคบลง
สุรพงษ์งงเลยเนาะ สำหรับวันนี้นักกีฬาจะแข่งขันคงไม่ร้อน เพราะว่าอากาศเย็นดีแล้วก็เราแข่งเรือกันตามสายน้ำลุ่มน้ำห้วยทับทัน เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างสุรินทร์ศรีเกษสำหรับเมื่อคืนนี้ก็พวกเราก็แฟนบัตรมวยท่านก็ได้ชมการชกมวยศึกลุ่มน้ำห้วยทับทัน ระหว่างสุรินทร์ศรีเกษ
ระยะทางตามที่ผมย่างมาเลยครับพี่น้อง
40 คู่
ผมหาทางที่เร็วที่สุดแล้วนะครับ
คืนนี้ แฟนบัตรมวย FC คงจะพอใจ
ตรงนี้ก็จะเป็นลานค้า
แต่สำหรับเย็นวันนี้ ขอเชิญชวนท่านมาพบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่เป็นเด็กเป็นลูกหลานของเราในจังหวัดศรีเกษ
บรรยากาศเลย
จะมาแสดงให้พวกเราได้ชมก็ขอเชิญท่านถ้าหากว่าคณะ นักกีฬานะครับนักกีฬามาถึง หน้างานแล้วก็ขอเชิญเลยนะครับ คณะกรรมการรอท่านอยู่ที่เต็นท์ทางทิศตะวันตกตะวันตกเชิญเลยนะครับเชิญนะครับเอาเชิญครับท่านรองนิรันดร์
ส่วนเวทีอยู่ด้านนู้นเลยครับพี่น้อง
นักกีฬามาเรื่อยๆทยอยมาเรื่อยๆครับหมู่10แจ้งแล้วหมู่5กำลังมาหมู่2หมู่3นะครับ หมู่11เป็นยังไงเนาะหมู่11ครับ ทุกหมู่นะครับ
นี่ครับที่
แจ้งมาถึงผู้นำชุมชนนะท่านสมาชิกที่แจ้งนักกีฬาไว้นะครับถ้ายังไม่ตื่นนะฮะก็ โทรไปเอื้อนไปเอามาเด้อครับผมจะจับฉลากแบ่งสายแล้วนะครับ สำหรับ เมื่อกี้นี้ก็ ให้หางเครื่องสาวหน่อยเพิ่นได้นอนยิ้มๆนะครับอยู่สารวัตรนะครับอย่าไปปลุกเพิ่นเด้อให้เพิ่นนอนไปก่อนนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพักผ่อนเต็มที่ที่สารวัตรบ้านหนองฮูนะครับห้องน้ำห้องท่ากันร่วมบริการใส่ได้นะครับผมในฐานะเจ้าถิ่นเจ้าภาพวันนี้ขออนุญาตนะครับให้ความอำนวยความสะดวกให้แก่คณะหมอลำนะครับมือแรกเสียงเงากันดนๆนะครับว่าแจกจางฟางคุณแหละ อ่ะเป็นยังไงนักกีฬามากี่ทีมแล้วนะครับเรียนเชิญแล้วก็คณะกรรมการเฮ็ดสลากของผมเนี่ยนะครับ
จุดนี้แหละครับเป็นที่ตั้งเวทีของเฮาครับพี่น้อง
สี่สาย
ตามที่ผมย่างมาครับพี่น้อง
เขียน A 3ตัว B 3ตัว C 3ตัวแล้วก็ D 3ตัวนะครับ
เกือบ 500 เมตร
ไปหาหม่อง
โลแล้วพี่น้อง
บ่ได้มันบ่ล่ม
ขอบคุณสำหรับการ
คันบ่ล่มก็ว่ามันฮ้อนเว้ย
ล่ม
คันบ่ล่มก็ว่ามันฮ้อน
เย็นคักพี่น้อง
คันบ่ล่มก็ว่ามันเกินไป
เนื่องจากการเพิ่งเก็บเวทีมวยเมื่อคืนนี้เพิ่งแล้วนะครับ พนักงานที่เรามีอยู่เราจะใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด ครับ ก็ซอยเหื่อซอยแฮงกันเก็บนะครับผม
ไกลเอาเรื่องเลยครับ
เรือหาปลานะครับ ใช้เรือแผดที่พี่น้องเราใช้ลูกน้ำยามองกันในแต่ละวันนะครับ ก่อนลงเรือในการแข่งขันนะครับ ต้องสวมเสื้อชูชีพให้เรียบร้อยนะครับ ความปลอดภัยมากเป็นอันดับหนึ่งครับ ความสนุกสนานเกิดขึ้นเป็นอันดับที่สอง และอันดับที่สามเป็นหยังก่อท่าน
หัวหน้าณรงค์มาถึงงานแล้วยังครับ ถ้าหากว่าท่านหัวหน้าณรงค์ หัวหน้าป้องกันมาถึงแล้ว ก็ขอเชิญมาพบผมด้วยที่กองอำนวยการที่ลงทะเบียน
ขอบคุณครับ
ไฟเหลืองด้วยนะครับ
เออ จอดหน้าตาเลี้ยงนะ มองหน้านะ ปิดดากกันเนี่ย ปิดไม่ได้แล้ว
ไปลงทะเบียนนะครับ ไปลงทะเบียนนะ
ตอนนี้เข้าใจว่านักกีฬาของเราเริ่มจะมาทยอยทยอยมาแล้วนะครับ มาลงทะเบียนกัน ยินดีต้อนรับครับ นักกีฬาทุกท่านนะครับ เชิญ เชิญ เชิญทางนู้นครับ เชิญทางสาวสวยๆ เลยนะครับ อย่าเพิ่งให้ผมนะ ผมไม่หล่อ
เพิ่มเติมนะ นักกีฬาที่ถือบัตรประชาชนพกติดกระเป๋ามาสามารถถ่ายสำเนาได้ที่จุดลง
อุปกรณ์ในการลงทะเบียนของท่านนะครับ
ทีมสาวน้อยได้ส่งบ่เนี่ย
เอกสาร
ทีมสาวน้อยเขาได้ส่งบ่เนี่ย
ส่งหาสิแตกยังไปนอนหั่นน่ะ ไม่ด่าบ่
โอ้ย อยู่วัด
ไปหานอนพุ่น นั่นที่นี่นอนบ่ได้ดอก ไปหานอนหาเออ
วัด วัด วัดเลย วัดเลย
แม่น สิมาหาของหาแข้งหยัง มื้อแลงเห็นงานงานง่อย
มื้อแลงนอนแล้วครับ อยู่ไกลเนาะ
ไม่ใช่ครับ ฟากฝั่ง ยินดีต้อนรับฟากฝั่งทางรัตนบุรีนะครับ
แปลตายตกละมาง่อยแดกอีกแล้ว นอน
รถบัสรอดแล้ว มื้อแลงรถบัสจอดไกลเนาะ บ่ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ